ลดอีโก้เพิ่มความสำเร็จ เทคนิคการลดอีโก้ในตัวคุณ อีโก้หรือความเป็นตัวของตัวเองเราทุกคนต่างก็มีนะครับ แต่จะมีมากหรือมีน้อย มันก็แตกต่างกันไป ผมยอมรับนะครับ ว่าผมมีอีโก้เหมือนกัน ไม่ฟังใคร ไม่เชื่อใคร ชอบเอาชนะ ชอบทำตัวเด่นกว่าคนอื่น ชอบมองว่าคนอื่นดูด้อยกว่าไปหมด หรืออยากคนอื่นมองว่าตัวเองเก่ง นี่แหละครับ อีโก้ของผม คนที่อยู่ใกล้ๆเขาก็อึดอัด เอือมระอา ตีตัวออกห่างผมไปหมด มันไม่ใช่นิสัยที่ดีเลยนะครับ จัดว่าแย่เลยก็ว่าได้ ทีนี้เรามาลองเปิดใจเปลี่ยนตัวเองบ้างดีไหมครับ ลดอีโก้ลงบ้าง นิดๆหน่อยๆก็ยังดี ผลลัพธ์จะออกมาดีเกินคาดเลยครับ ฟังผม ผมมี ห้า วิธีง่ายๆ ดังนี้ ข้อแรก อย่าคิดว่าทุกๆอย่างที่คุณทำดีเลิศ perfect ไปซะทุกอย่าง คนมีอีโก้มักหวัง หรืออยากให้งานที่ตัวเองรับผิดชอบนั้นออกมาดีเลิศ แต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่าไม่มีอะไรสมบูรณ์แบบไปซะทุกอย่าง โอเค เมื่อคุณคิดว่าตัวเองทำงานออกมาไม่มีที่ติ perfect สุดๆ แล้วก็คิดว่าเพื่อนร่วมงานหรือลูกน้องของคุณต้องทำได้ดีในระดับเดียวของคุณ แต่มันอาจจะไม่เป็นอย่างนั้น ถ้าเกิดการผิดพลาดล่ะ หรือมีความคิดที่แตกต่างกันอีก มันเกิดขึ้นได้เสมอครับ ทางที่ดีคุณต้องทำใจ และยอมรับกับสิ่งที่ไม่ perfect ในบางอย่างจะดีกว่าครับ ข้อสอง หยุดความคิดที่จะเอาชนะคนอื่นอย่างเดียว เป็นความรู้สึกที่คนมีอีโก้หลายๆคนเป็น คืออยากจะเอาชนะคนอื่นอยู่เรื่อย ไม่ว่าเรื่องอะไรก็ตาม ถ้ามองอีกมุมหนึ่งมันก็ดีนะครับ เพราะมันจะคอยกระตุ้นให้คุณมีไฟลุกตลอดเวลา แต่ถ้าการจ้องจะเอาชนะคนอื่นมากเกินไป เขาจะอึดอัดเอาได้นะครับ และก็ไม่อยากทำงานกับคุณ คุณก็จะโดดเดี่ยว ไม่มีใครอยากร่วมงานด้วย ทีนี้ลองเปิดใจแลกเปลี่ยนความคิดกับคนอื่นดูบ้างสิครับ คุณจะพบว่าผลลัพธ์นั้นดีเกินคาดเลยครับ ข้อสาม รู้จักเห็นอกเห็นใจคนอื่นบ้าง การแสดงการเห็นใจคนอื่น จะช่วยให้เราลดอัตตาในตัวเองมากที่สุดเลยครับ เพราะเวลาที่คุณช่วยเหลือ หรือแสดงความมีน้ำใจต่อคนอื่น ก็จะทำให้คิดถึงตัวเองน้อยลง มันอาจจะไม่สำคัญอะไรมากมายนะ แต่สิ่งที่ได้รับคือ คุณได้ใจเขาไปเต็มๆเลยครับ ข้อสี่ ลดความอ่อนไหวในตัวเองลง จริงๆแล้วความอ่อนไหวในตัวเอง เป็นสิ่งที่ดีนะครับ มันช่วยลดความแข็งกระด้างในตัวคุณ แต่ถ้ามันมากไป มันก็จะทำให้คุณคิดถึงแต่ตัวเอง ยังไงเลยครับ ยังไงเลยครับ คือมันจะทำให้คุณหวั่นไหว ในสิ่งที่คนอื่นพูดหรือคิดเกี่ยวกับตัวคุณ จนทำให้คุณคิดหรือจินตนาการไม่ดีกับเขา บางทีคนที่พูดเขาไม่มีเจตนาร้าย อย่างที่คุณคิดก็ได้ ถึงยังไงอ่อนไหวได้ แต่ต้องหนักแน่นด้วยนะครับ และข้อสุดท้ายข้อห้า เฮ้เฮ้เฮ้ พยายามเข้าใจสิ่งต่างๆให้มากขึ้น บางครั้งในชีวิตเรา ก็เจอเหตุการณ์ในสิ่งที่ไม่คาดฝัน หรือไม่เป็นตามแผนที่วางเป้าหมายไว้ แทนที่คุณจะโมโห เกรี้ยวกราด หรือตีโพตีพาย ให้ลองใจเย็นๆลง คามดาวลง และลองพยายามทำความเข้าใจกับปัญหาแทนดีกว่าครับ เมื่อเวลาผ่านไป ทุกๆอย่างมันก็จะผ่านไปครับ สรุป การมีอีโก้ ไม่ใช่ว่าไม่ดีนะครับ มีบ้างก็ได้ แต่ถ้าเราควบคุมมันได้ แสดงออกมาพอดีพอดี ไม่มากไม่น้อยจนเกินไป คนข้างๆ หรือคนรอบตัวเรา เขาก็อยากอยู่ใกล้ๆ ทำงานอะไรก็ผ่านไปง่ายๆ จนสำเร็จ เป็นไงบ้างครับ จบแล้วครับ ก่อนจากกันไป อย่าลืมเหมือนเดิม กด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆ ความรู้ความคิดเจ๋งๆ จากผม หนึ่ง จรัญ เอี่ยมชัย ไปแล้วครับ สวัสดีครับ